สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ครับผม มื้อนี้จะมีแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับ เป็นของแม่กทมครับ หลักสิบล่างครับผมเนาะ หลักสิบล่างแม่นๆครับ เปิดตัวงวดนี้งวดแรกครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับผม ส่วนคนที่รอของอาจารย์ตีแปดริ้วครับผมเนาะ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ลงให้ดูครับ เพราะว่ามื้อนี้อาจารย์ตีแปดริ้วส่งมาให้แล้วครับ นี่ครับ ให้วิ่งหนึ่งกับเก้าครับ เข้าที่หนึ่งหกหกหนึ่งครับ ล่างอย่างเดียวครับ อาจารย์ตีแปดริ้วครับ แล้วก็ต่อมาครับผมต่อมาครับ ส่วนคนที่รอของผู้ใหญ่ใจดี จากโคราชครับ นี่ครับ ล่างอย่างเดียวครับ เขามาหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกงวดเจ็ดงวดแปดงวดเก้างวดสิบงวดครับ งวดนี้งวดที่สิบเอ็ดครับผมเนาะ เข้ามาแล้วสิบเอ็ดงวดครับ รอพรุ่งนี้นะครับ รอพรุ่งนี้ครับผมเนาะ ตอนนี้เพิ่นส่งมาให้แล้วครับผม แต่ว่าจะบ่ลงมือนี้ครับผม เพราะว่าลงคลิปหลายแล้ว ลงให้พรุ่งนี้นะครับ พร้อมสูตรครับผมเนาะ แต่ว่าสูตรเลขเนี่ยผมจะให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอไปทำเองครับผม นี่ครับ รอพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ มาแล้วครับ มาแล้ว แม่กทมครับ หลักสิบล่างแม่ว่าเดินดีมากครับผม ผมก็เลยนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ผมก็เลยจะนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ หลักสิบล่างของแม่จากกทมครับ อยู่ไหนเอ่ย ดูก่อนสิ นี่ครับ หลักสิบล่างครับผม หลักสิบล่างครับ ส่วนหลักสิบล่างที่ส่งมาให้ นี้ให้คุณประหัตเอาไว้ดูเฉยๆ เห็นว่าเขาเห็นว่าเขาก็เข้าดีมาตลอดก่อนดังนั้นก็เข้าอยู่นะคะ แต่ทำมาให้ดูย่อๆ นี่ครับ เข้าดีครับผม เพิ่นว่าครับผมเนาะ นี่ครับผม หลักสิบล่างจากแม่กทมครับ นี่ครับ เอามาดูให้คร่าวๆครับผมตัวสถิติมันครับผม เดินยาวมากครับ หลักสิบล่างครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องดีกว่าครับผมเนาะว่าเป็นการเสียเวลาครับผม หลักสิบล่างครับ แม่กทมครับ แม่กทมหลักสิบล่างแม่นๆครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ ปากกาก็บออกครับ แม่กทมครับ หลักสิบล่างครับ ผมว่า เลขแม่เพิ่นเข้าดีครับผมเนาะเลยนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ หลักสิบล่าง ของแม่..กทมครับ เดี๋ยวผมเหลียบเลี่ยงแป๊บหนึ่งครับผม ให้มาครับ เจ็ด เก้า หนึ่งเลขออก หนึ่ง หกครับนี่ครับ ให้มา สอง สี่หก สองสี่หก เลขออกหกสองครับ ให้มา เจ็ดเก้าหนึ่งครับ เลขออก ตัวไหนเอ่ย ออกเก้าหนึ่งครับ นี่ครับ ให้มา สี่หกแปดครับ เลขออก หกเจ็ดครับ ให้มา เก้าหนึ่งสามครับ เลขออก นี่หกเจ็ด อันนี้ก็เก้าหนึ่งครับ เก้าหนึ่ง ออกสองเทือครับผมเนาะ ต่อมาครับ ให้มาครับ สองสี่หก เลขออกสี่หกครับ ต่อมาครับให้มาครับ สี่ หกแปดครับ เลขออกหกหกครับ ต่อมาครับ สอง สี่ หกครับ เลขออกสี่สี่ครับ นี่ครับก็ถือว่าเดินดีครับผมเนาะ ต่อมาครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งเด้อ เอฟ ซี ทางช่อง เดี๋ยวถ้าใครอยากได้สูตรนะครับเดี๋ยวผมขอแม่ให้ครับผมเนาะ ให้มาหนึ่ง สามห้าครับ หนึ่งสามห้าเลขออก หกสามครับ นี่ครับ ต่อมาครับ ให้มา สี่หกแปดครับ เลขออก หนึ่งสี่ครับ ต่อมาครับ ให้มา ห้า เจ็ดเก้าครับ เลขออกเก้าหนึ่งครับ ต่อมาครับ สี่ หกแปดครับ เลขออก แปดห้าครับ ต่อมาครับ ให้มา หก แปด ศูนย์ครับ เลขออกครับแปดเก้าครับ ต่อมาครับให้มา สี่ หก แปดครับเลขออก หกหนึ่งครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เดี๋ยวผมเรียบเรียงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมนี่ครับ เข้าที่หนึ่ง เข้า เข้าที่หก หกสอง เข้า เข้าที่เก้า นี่ครับหลักสิบอันนี้มา สองตัวครับเข้าที่หกครับ มาที่เก้าครับ มาที่สี่ครับ มาที่หกครับ มาที่สี่ครับ มาที่สามครับ หลักหน่วย มาที่สี่ครับหลักหน่วยครับ มาที่เก้าครับ หลักสิบครับ มาที่แปดครับ มาที่แปดครับ มาที่หกครับ นี่ครับ งวดนี้ครับงวดนี้ครับ เดี๋ยวผมขอสูตรจากแม่ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ งวดนี้ครับได้ เจ็ด เก้า หนึ่งครับ เจ็ดเก้าหนึ่งครับงวดนี้ครับหลักสิบล่างครับจากแม่..กทมครับผมเนาะ แม่ว่า เดินยาวมากครับผมแต่ว่าแม่ทำมาให้แค่นี้ครับผมเนาะ นี่ครับ สูตรนี้แม่ว่าเดินดีมากครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ นี่ครับหลักสิบล่าง วันนี้ของแม่..กทมครับนำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ งวดนี้ได้ เจ็ดเก้าหนึ่งครับ งวดนี้ได้เจ็ดเก้าหนึ่งครับ แต่ว่า มาหลักหน่วยครับผมเนาะ มาหลักหน่วยสองงวดครับนี่ครับ หกสามมาที่สาม แล้วก็หนึ่งสี่มาที่สี่หลักหน่วยมาสองงวดครับเอาตามนี้ครับผมเนาะกระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ้งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผม